กราบสวัสดีสาวกบาคาร่าออนไลน์ทุกท่านนะครับวันนี้มาอยู่กับเฮียเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับกับน้องหมวย เอส เอ ห้องหมายเลขเจ็ดนะครับวันนี้เฮียเตรียมทุนมาเลยนะครับ ห้าพัน บาทนะครับมาสอนวิธีการอ่านเค้าไพ่หรือว่าแทงตามเค้าไพ่ตามสีนั่นเองนะดูง่ายๆจากห้องเจ็ดที่เฮียเลือกนะครับเค้าไพ่ตอนนี้กำลังวิ่งมาสดๆสวยๆเลยนะครับคือเค้าไพ่สองตัดนะเป็นน้ำเงินสองแดงสองน้ำเงินสองสลับกันไปแบบนี้นะครับกำลังวิ่งสวยๆเลยนะครับผมอ่ะไม้นี้นะครับไม้แรกเลยเฮียใส่ไปเลยนะครับ ห้าพัน บาทเลยนะครับไม้แรกนะครับผมอ่ะเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเฮียจะเล่นไปด้วยนะครับแล้วก็พยายามสอนอธิบายไปในตัวด้วยนะครับก็ไวๆนิดนึงนะวันนี้เตรียมทุนมา ห้าพัน บาทใส่หมดหน้าตักเลยวันนี้นะครับหาตังเที่ยวนะครับหาตังเที่ยวหน่อยนะครับทำไมถึงใส่ไปที่แดงนะครับดูง่ายๆจากห้องที่เฮียเลือกนะครับเหมือนเดิมนะครับตามสเต็ปนะครับเฮียเลือกห้องที่เค้าไพ่นะครับออกมาไม่เกิน สามถึงสี่ แถวและเค้าไพ่ห้องนี้นะครับเพิ่งออกมาแค่สี่แถวเองนะครับแล้วก็เค้าไพ่เนี่ยกำลังวิ่งตามสีสวยๆเลยคือเค้าไพ่สองตัดสองนะสองตัดสองคืออะไรน้ำเงินสองแดงสองน้ำเงินสองแดงสองสลับกันไปแบบนี้นะครับไม้นี้ถัวเฉลี่ยเลยนะครับมั่นใจเลยนะใส่ไปเลยนะครับที่สีแดงเลย ห้าพัน บาทเลยไม้แรกเปิดไปงามๆนะ โอเคเขาบอดเรียบร้อยนะครับ โอ้โห นะครับยังออกเสมอนะครับยังออกเสมอไม้นี้ยังไม่ได้บวกนะครับผม ครับแขนเลยนะฮะเมื่อกี้เขาสามใบเนี่ยไม่มีแต้มแล้วนะโอ้โหเราได้สักแต้มหนึ่งนี่สวยๆเลยอ่ะยืนยันเหมือนเดิมนะครับขอใส่ไปที่สีแดงต่อเลยนะครับขอใส่ไปที่แดงต่อเลยนะครับจากเค้าไพ่ง่ายๆนะครับดูเค้าไพ่ก่อนนะเค้าไพ่ที่วิ่งมาตอนนี้เนี่ยทำไมเฮียถึงลงที่สีแดงนะครับเพราะเค้าไพ่วิ่งมาเป็นเค้าไพ่ในรูปแบบสองตัดนะครับเราใส่ไปเลยตามสีนะครับอย่าไปคิดนะเมื่อเค้าไพ่วิ่งมาสวยๆแบบนี้เหมือนหลายๆคลิปที่ผมเคยสอนไปนะครับให้แทงตามน้ำหรือตามสีตามรูปแบบนั้นไปก่อนนะอย่าเพิ่งไปรีบตัดมันนะครับเค้าไพ่เนี่ยอีกสักประมาณ สองถึงสาม ไม้เนี่ยน่าจะเปลี่ยนแล้วนะแต่ตอนนี้ผมว่ามันยังได้อยู่ใส่ไปเลยนะครับที่แดงอะ โอ้โหน้ำเงินมาหก เสมออีกรอบหนึ่งนะครับชนอีกแล้วนะครับอือหือ แม่ออกเสมอสองรอบติดติดกันเลยนะเมื่อกี้เสมอศูนย์แต้มนะครับอันนี้เสมอหกแต้มนะอะไปที่แดงต่อนะครับไม้นี้แน่นอนยังยืนยันคำเดิมนะครับยังยืนยันคำเดิมนะหลายๆคนบอกว่าเอาที่ไหนถ้าเกิดว่า ออกเสมอมีโอกาสที่เค้าไพ่จะเปลี่ยนเป็นสีอื่นไหมมันมีแน่นอนนะแต่อันเนี้ย ผมมั่นใจว่ามันต้องแดงนะคือผมขอยืนยันที่จะแทงตามสีไปก่อนนะครับขอยืนยันที่จะแทงตามสีก่อนเลยนะมั่นใจแน่นอนว่ายังไงไม้เนี้ยต้องเป็นสีแดงแน่เพราะว่ามันชนสองรอบติดเลยนะครับ ก็สำหรับสมาชิกคนไหนนะที่อยู่ในกลุ่มของเฮียนะครับเข้ามาดูคลิปของเฮียก็ฝากคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ แล้วก็ สำหรับใครที่เพิ่งเป็นคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับอยากจะลุยกับผมก็สามารถแอดไลน์ด้านล่างกันเข้ามาได้เลยนะครับอ้าวเรียบร้อยจั่วดีมากนะครับเมื่อกี้เขาหกนะเราจั่วมาเจ็ดอ่ะบวกไปเห็นไหม สวยๆเลยนะครับอ่ามาแล้วนะครับมาแล้วนะครับไม้แรกนะไม้ที่หนึ่งนะงามๆไปงามๆไปนะครับไม้นี้ไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับยืนยันเหมือนเดิมนะครับแทงตามสีไปก่อนนะครับหรือเดินตามเค้าไพ่ตามสเต็ปณปัจจุบันไปเลยซึ่งวิ่งมาเป็นสองตัดสองนะครับเฮียใส่ไปเลยนะครับที่สีแดงนะครับหมดเลยนะไม้นี้ขออัดเน้นๆหมดหมดเลยนะครับหมดหมดเลยโอ้เฮียกล้าอัดหมดเลยเหรอเสียดายมากเลยนะครับเสียดายเหมือนกันครับแต่ผมมั่นใจว่ามาแน่ หมดหมดไม่เป็นไรครับหมดไม่เป็นไรนะครับผิดเป็นครูนะครับผมจะได้เรียนรู้เอาไว้นะครับแต่ไม้นี้ยังไงก็มั่นใจว่าเป็นสีแดงแน่นอนนะขอใส่ไปเลยนะครับเต็มเหนียวไปเลย เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเอาให้เกลี้ยงกระเป๋าไป โอเคน้ำเงินศูนย์แต้มนะครับแดงสี่แต้ม โอเคเขาสามเราสี่เนี่ยชนะแน่นอนโอเคเรียบร้อยนะครับจั่วมาแปดอ่ะบวกอีกแล้วเห็นไหม ห้าพันนะครับจากต้นทุนที่เอามานะครับตอนนี้กำไรนะนับแค่กำไรอย่างเดียวนะครับก็ หมื่นสี่พัน นะครับ หมื่นสี่พัน แล้วโดยรวมเงินได้เข้ากระเป๋ามาตอนนี้แล้วนะ หมื่นเก้าพัน แล้วนะฮะอ่าจากการแทงตามสีนะครับผมผมมั่นใจเลยเค้าไพ่ตอนนี้อย่างที่ผมบอกเลย สองถึงสาม ตาเค้าไพ่จะเปลี่ยนแน่นอนนะไม้นี้เฮียมั่นใจว่ามันไปที่แดงแน่นอนนะไม่ไปที่น้ำเงินนะครับเพราะเค้าไพ่สองตัดเนี่ยออกมาเนี่ยหลายตาแล้วนะครับซึ่งเค้าไพ่ตอนนี้น่ากลัวมากถ้าคุณยืนยันที่คุณจะแทงน้ำเงินต่อนะผมบอกเลยว่าน่ากลัวนะแต่ผมขอใส่ไปที่แดงนะครับผมผมมั่นใจว่าเค้าไพ่ไม้เนี้ยเปลี่ยนแน่นอนเค้าไพ่จะเปลี่ยนนะครับ ห้าถึงเจ็ด ตานะครับ ห้าถึงเจ็ด ตาตอนนี้เค้าไพ่สองตัดมันเลยไปมากกว่านั้นแล้วนะครับตอนนี้น่ากลัวมากนะถ้าจะใส่ไปที่น้ำเงินนะอ่ะผมขอใส่ไปที่แดงก่อนเลยนะ ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะขอไม่ใส่หมดนะครับขอใส่ไปแค่ หมื่นห้าพัน พอนะการเล่นเทคนิคแบบนี้นะครับจะคล้ายๆเทคนิคออินนะครับคือแทงหมดหน้าตักแต่ไม่ได้หมดหน้าตักนะไม้นี้ผมไม่มั่นใจเลยนะครับขอเหลือไว้สัก สี่พัน แล้วกันอัดไปสัก หมื่นห้าพัน นะอ่ะ สี่สี่แต้มชนนะครับ เรียบร้อยเขาบอดเราสี่แต้มแล้วยังจะจั่วอีกหรืออ่าโอเคกินกันไปสวยๆเลยเห็นไหม อย่างที่ผมคาดการเอาไว้นะครับว่าที่ผมบอกไปเมื่อ สองสาม ไม้ที่แล้วที่ออกเสมอจนชนนะครับไม่เกิน สองถึงสาม ไม้แน่นอนเค้าไพ่จะเปลี่ยนนะครับผมไม้นี้เนี่ยไม่ต้องแดงนะครับผมใส่แน่นอนนะไม้นี้นะจากการอ่านเค้าไพ่แล้วนะครับที่น้ำเงินแน่นอนนะครับทำไมถึงใส่น้ำเงินนะอ่ะฟังเลยนะครับผมใส่น้ำเงินนะครับเทไปเลยนะครับหมดหน้าตักเลยนะไม้นี้ยังไงก็น้ำเงินแน่นอนนะครับทำไมถึงมั่นใจว่าน้ำเงินนะ เค้าไพ่จากห้องนี้เพิ่งเริ่มนะครับแล้วก็แดงไหลไม่เคยเกินสามนะครับจากห้องนี้สังเกตเค้าไพ่แดงไหลมามากสุดสามจะตัดไปที่น้ำเงินนะเฮียใส่เลยที่น้ำเงินหมดหน้าตักนะครับหมดหน้าตักไปเลยนะครับนี่เราบวกกันมาติดๆเลยนะครับประมาณ สามถึงสี่ ไม้แล้วนะเน้นๆเลยไม้นี้หมดก็คือหมดผมมั่นใจแน่นอนนะครับ อ่ะเราป๊อกแปดแล้ว อ่ะเรียบร้อยไปดีนะครับเขาห้าแต้มเราป๊อกแปดกินสวยๆเห็นไหมครับ การอ่านเค้าไพ่นะครับอย่าไปลังเลนะครับถ้าคุณมั่นใจคุณใส่เต็มเหนียวได้เลยนะครับแต่ดูทุนของเราด้วยถ้าไม่มั่นใจก็เล่นน้อยๆนะครับผมอ่ะไม้นี้นะครับจากการตัดเรียบร้อยนะครับเค้าไพ่เนี่ยเปลี่ยนแน่นอนนะครับเปลี่ยนแน่นอนนะจะไม่วิ่งลงมาเป็นสองตัดแล้วนะครับผมเพราะสองตัดสองเนี่ยวิ่งมาเยอะแล้วนะครับจากการสังเกตของผมเนี่ยไม้เนี้ยเปอร์เซ็นต์มาที่แดงค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับ ผมขอเลยนะไม้นี้นะครับใส่ไปเลยนะครับเต็มๆเลยนะครับแค่ห้าหมื่นเหลือไว้หมื่นเดียวนะเสียดายนะอ่ะขอใส่ห้าหมื่นไม้นี้บวกผมพอเลยนะครับผมเพราะดูจากเค้าไพ่แล้วนะครับยังไงเค้าไพ่ต้องเปลี่ยนแน่นอนนะครับแน่นอนนะครับไม้นี้ยังไงก็ต้องวิ่งเป็นแดงแน่นอนนะครับแน่นอนเลยนะครับเพราะเค้าไพ่วิ่งมาสองต่อสองเนี่ยเยอะแล้วนะครับไม้นี้ผมขอสวนเลยนะครับใส่ที่แดง อ่า ยังไงอ่ะเราเจ็ดแต้มนะครับยังไงยังไงลูกเรียบร้อยเขาหกเราเจ็ดกินกินงามๆไปสวยๆนะครับวันนี้ก็บวกกันประมาณ สี่ถึงห้า ไม้เน้นๆนะใช้คำว่าเน้นๆเลยนะครับจากทุน ห้าพัน นะครับตอนนี้กำไรแสนนะครับงามๆไปนะครับก็เนี่ยแหละครับสำหรับการอ่านเค้าไพ่นะครับคือหนึ่งการสังเกตเค้าไพ่ล่วงหน้านะครับดูจากเค้าไพ่ปัจจุบันนะครับแล้วก็ดูด้วยนะครับว่าเค้าไพ่จะเปลี่ยนในช่วงไหน ห้าถึงเจ็ด ไม้นะครับก็เทคนิคดีๆแบบนี้ก็นำไปใช้กันได้นะครับก็สำหรับใครที่อยากเล่นตามเฮียก็แอดไลน์ด้านล่างกันเข้ามาได้เลยนะครับใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วสวัสดีครับผม